แม่น้ำโขงช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดเลยยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากห่างจากตลิ่งประมาณหนึ่งเมตรเท่านั้นค่ะแต่ว่าพื้นที่ลุ่มต่ำบางจุดมีน้ำเริ่มเข้าท่วมร้านค้าริมโขงกันแล้วอย่างบริเวณแก่งคุดคู้แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยบางร้านเนี่ยมิดหลังคานะคะขณะที่แม่น้ำเลยที่ไหลผ่านอำเภอวังสะพุงเขตเทศบาลเมืองเลยแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงคานระดับน้ำยังไม่สูงมากนักแต่ก็ต้องเฝ้าระวังน้ำโขงหนุนสูงกันอยู่ ที่บึงกาฬค่ะระดับน้ำโขงต่ำกว่าตลิ่งเกือบสองเมตรแต่ว่ามันห่างจากจุดวิกฤตแค่ประมาณแปดสิบเซนติเมตรเท่านั้นก็ทำให้น้ำโขงไหลย้อนกลับเข้าไปตามลำห้วยไปสมทบกับน้ำในหนองน้ำจนเอ่อล้นท่วมถนนระหว่างหมู่บ้านในตำบลหอคำอำเภอเมืองบึงกาฬระดับน้ำบางจุดสูงกว่าหนึ่งเมตรทำให้รถยนต์ทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้แล้วก็เอ่อท่วมพื้นที่การเกษตรทั้งนาข้าวสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมัน ที่นครราชสีมาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดจัดกิจกรรมระดมทุนรับบริจาคสิ่งของนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคเหนือล่าสุดยอดเงินบริจาคกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทแล้วค่ะ